เดี๋ยวนะไข่เต็มท้อง
เอาไข่มันตัวแซ่บนะเราล้างหยัง
แล้วว่ามันมีอีปิ่งจะบอกว่าอีปิ่งจับเต็มพูนะ
ปิ้งแบบใด
ปิ่งน้อยหั้นนะ
เป็นเป็นหัวเข็มอะเนาะ
เออ
โอ้ตัวนี้แม่ไข่เราล้างมันน่ะ
แม่น
ตัวนี้น่ะ
ลูกก็ว่าอยู่เอาพ่อคือล้าง
ไปล้างเฮ็ดหยัง
อีปิ่งก็หลาย
พี่น้องมาเบิ่งกุ้ง กุ้ง อั่น พ่อน้องดาไปหว่านมา
กุ้งล็อกเตอร์มีลูกมันน้ำ
หมานบ่พี่น้อง พ่อน้องดาไปหว่านแหอั่นทางท่าได้กุ้งใหญ่มา
แล้วก็ลูกมันน้ำ
ป๊าดคือหมานแท้
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้น่ะ ตัวอั่น บักใหญ่ๆแม่ซื้อเพิ่นบักแพงๆพู้นเด้อนี่น่ะ
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ ที่ที่จริงนี่พ่อได้หกตัวละ
อืม พู้นน่ะ กุ้งอันแม่น้ำโขงนี่เนี่ยพี่น้อง
เป็นลูกมัน
คุณพ่อไปหว่านแหมา คุณพ่อน้องดาไปหว่านแหมาป๊าดโธ่
ได้กุ้งล็อกเตอร์
ตาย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 
วายุ
ตัวใหญ่มากเลย
น้ำของวายุมันคือมีกล่องล็อกเตอร์เออหน่อย
ตัวบักใหญ่ๆ
อืมบึงกามันนะพี่น้อง
อืม
สีฟ้าเอ้ยใหม่ใหม่ไม่เป็น
แสดงว่าน้ำโขงขึ้นนี่เนาะ
แม่นพ่อบอกว่าน้ำโขงมันเพิ่ม
อ๋อ พ่อเฮ็ดหลุดตัวหนึ่งบ่
อืม
หลุดแหตัวหนึ่งป๊าดโธ่พี่น้อง เบิ่งโลดกุ้งใหญ่ มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะเนี่ยป๊าดโธ่
พ่อเลาว่าปล่อยใส่อ่างแก้วจั่งสิงามเนาะ
แม่น
หรือว่าอั่น โอ้ มื้ออื่นเช้ามาบ่มีดอกปลา
ป๊าดโธ่
แม
มีแต่อ่างแก้ว
่พี่น้อง
<laughs> ผู้นั้นคั่วปลาพ่อไปหว่านแหมาได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งใหญ่
เขามันหนีบเขาตายเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็สะออน <laughs> สะออนกุ้ง
มันมีเนื้อด้วยนะแม่
อืมเบิ่ง เบิ่งปลาได้หลายบ่
นี่ปลาใครเนี่ย
ป๊าดปลา เอ้าได้ฮอดปลาลดพู้นน่ะ
ใครใคร
แม่น
อืม
อันนี้มีไข่พู้นน่ะไข่เต็มท้อง
ป๊าดโธ่ อืมปลากด
อันนี้ก็ไข่
อันนี้ปลายอน
อืม
ก็ย้อนกับปรากฏ
อันนี้ก็ปลาแตบ
ปลากำลังไข่
อืมปาดปาดปาด
แม่เดี๋ยวแต่ลุงงงว่าปลาแตบอีกตัวหนึ่งทำไมตามันกลับด้าน
คุณพ่อไป หว่านแหอั่นทางท่ามาพ่อได้กินได้อยากอยู่ตั่วเนี่ยน่ะหมานหมานอยู่ตั่วนี่
แม่ ตามันกลับด้านนะแม่
อืมคั่วได้หลายเติบแล้วคุณน้องดาคั่วปลาเองเลย วันนี้แม่ไปดำนามาก็เลยไหนน้องดาอยู่บ้านก็ทำรอ
เฮ้ย
สะออนน้องพ้นกับอั่นสะออนกุ้ง
กุ้งลักเตอร์
กุ้ง
ไม่ต้องซื้อแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวฟรีๆเลย
<laughs> หว่านแหหมานเนาะคุณพ่อนี่หว่านแหหมานเนาะ
ไม่ต้องซื้อเลยดิ ไม่ได้ซื้อได้ฟ
ป๊าด
รีๆ
อืมโธ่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 พู้นน่ะ
เออกามัน
ตัวใหญ่คักเด้อพู้นน่ะ
อู้กามัน
อื้อหือ เบิ่งถาดนี่บักใหญ่จนสิเต็มถาดพู้นน่ะ
อืม
ได้สองตัว ตัวที่สามมันหลุดแหว่าซั่นพี่น้อง
ให้เจอใคร
เบิ่งกล้าม
พอพอวันอีกได้หกตัว
อืม อันก็สิสะออนนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่ได้ซื้อ เพราะว่าไปหว่านแหแล้วมันก็ถูกแหเนาะ
เบิ่งกามันน่ะ
อยู่แม่น้ำโขง อืม
พ่อบอกว่าน้ำโขง
สะอ้อยนะฮะ
เอาส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย
พี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้ไปวันแหเองเด้อครับ
เออ <laughs> ได้คนสิหวานได้เนาะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชม
อ่าอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบา
อืม
ย